นะครับเช็คได้ดีมากนะ ท็อปไม่ประกบตัวที่อยู่ด้านข้างก่อนเลย ท็อปจะมาห่วงข้างในยังไม่ต้องห่วงเอาของตัวเองก่อนถ้าไม่มีค่อยหุบเข้าไปช่วย นะครับ เวนวันนี้ทำได้ดีมากเลยสกัดบอลได้เหลือออกบอลละ ออกบอลก็คือจ่ายบอลให้เพื่อน นะเบบี้แครอทวันนี้คุณทำสำเร็จแล้ว คุณออกบอลได้เห็นไหม แล้ววันนี้
รู้เรื่องไหม
วันนี้โดนบอลอัดอีกแล้ว
บอลที่เข้ามาถ้ามันจะเข้าหน้าฟาวก็ฟาวไปเลยเราไม่อยากเจ็บเข้าใจไหม ดังนั้นไม่ต้องเอาหน้าไปรับ
ได้แล้ว
นะครับเดี๋ยวเจ็บนะลูกเพราะเวลาเราโดนอะไรอัดมันจะบวมแดงนะไม่คุ้มเสียเวลาในการ
เบียร์
ไป
recover
หัวได้
ชู เวลาเกมรุกอ่ะมึงดีตลอดอ่ะนะเหลือเกมรับละเสียปุ๊บลงไปช่วย
โอ้ย
นะครับแม้มันอาจจะตำแหน่งทับบอกแล้วว่าไม่ต้องสนกูติดลงไปยืนเล่นเฉยหน้าที่เล่นคือหน้าที่เรา
ไม่
นะครับ แบ็คข้างซ้ายเส